เวลาเราไปงานสังสรรค์ในหมู่ญาติหรือเพื่อนฝูง จะมีอาหารอยู่อย่างหนึ่งที่จะต้องมีคนหิ้วมาร่วมตลอดเวลา เด็กกินได้ ผู้ใหญ่กินดี แต่จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราทำเองโดยที่ไม่ต้องซื้อ วันนี้ครัวชั้นสูงจะมาสอนทำหมูสะเต๊ะค่ะ การอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงๆ ก็ยิ่งห่างไกลจากอาหาร วันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่า ครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ ใช้งบไม่สูง และทำให้ชีวิตบนที่สูง สูงขึ้นได้อีก ขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน
HighZone Kitchen.
หมูสะเต๊ะนะคะ มีที่มาต่างกัน บางคนก็บอกว่ามาจากจีนทางเหนือ บางคนก็บอกว่าเป็นของอีเหนาหรือทางอินโดนีเซีย โอ้ย หลายประเทศค่ะ แต่ป้าป้อมเชื่อว่า ไทยๆอย่างเราไม่มีใครไม่รู้จักหมูสะเต๊ะ จริงๆแล้วหมูสะเต๊ะนะคะ ไม่ใช่แค่หมูอย่างเดียว สามารถใช้เนื้อวัว สามารถใช้ไก่ สามารถใช้หมู หรืออาหารทะเลอื่นๆ เช่น กุ้งปลาหมึกก็ยังได้ แต่ป้าป้อมเห็นว่าหมูเป็นเนื้อสัตว์ที่นิยมเอามาทำสะเต๊ะมากที่สุดค่ะ วันนี้ป้าป้อมก็เลยจะทำสะเต๊ะในสูตรที่ป้าป้อมร่วมกันแกะกับแม่ครัวเก่าแก่ของป้าป้อม เป็นกลิ่นรสที่เราอยากจะรับประทาน ไม่ใช่แค่หมูปิ้งเหลืองๆสักไม้หนึ่งไม่มีรสชาติอะไร วันนี้นะคะ ถ้าทำตามป้าป้อมไปเนี่ยป้าป้อมเชื่อว่า เราจะได้หมูสะเต๊ะที่เข้มข้นค่ะ ป้าป้อมก็เลยเลือกหมูที่เขาผสมมันและเนื้อนุ่มอยู่พอสมควร นั่นก็คือสันคอหมูค่ะ จะสังเกตว่าป้าป้อมจะหั่นเป็นชิ้นยาวให้ได้มากที่สุดและค่อนข้างแบนแบบนี้ค่ะ ในการทำน้ำหมักหมูสะเต๊ะป้าป้อมมีตัวเลือกให้สองตัว อยากจะใช้เครื่องแกงเผ็ดหรือเครื่องแกงกะหรี่ก็ได้ค่ะ เราใช้เพียงแค่ประมาณ ห้าสิบ กรัมเล็กๆเท่านั้นเองค่ะ จากนั้นป้าป้อมก็จะใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว โดยเฉพาะป้าป้อมชอบน้ำตาลมะพร้าวค่ะ การใช้น้ำตาลมะพร้าวก็เป็นการกันไม่ให้รสเครื่องแกงปลา และเป็นรสหวานเล็กน้อยเท่านั้นในนี้นะคะ จากนั้นความหอมหนีไม่พ้นผงกะหรี่ค่ะ ทีนี้ หมูสะเต๊ะเราต้องการกลิ่นแขกๆใช่ไหมคะ ป้าป้อมจะแอบเพิ่ม ลูกผักชีคั่วป่นลงไปหน่อยนึงและยี่หร่าคั่วป่นลงไปหน่อยนึงนี่ค่ะลูกผักชี หน้าตาเป็นแบบนี้ก่อนที่เราจะคั่วป่นส่วนยี่หร่าเป็นเม็ดเรียวๆก่อนที่จะคั่วป่น จากนั้นนะคะป้าป้อมก็จะใส่สีให้หมูสะเต๊ะของเรา นั่นก็คือขมิ้นผงใส่พอประมาณอย่าใส่เยอะเพราะขมิ้นเขามีกลิ่นเฉพาะตัวถ้าใส่มากเกินไปจะกลิ่นแรงและขมเกินไปค่ะส่วนของเหลวที่จะนำมาใช้ในการหมักครั้งนี้ป้าป้อมใช้กะทิค่ะวางทิ้งไว้สักพักหนึ่งส่วนที่ข้นๆเขาจะลอยหน้าป้าป้อมช้อนส่วนข้นๆมาใช้เลย ถ้าเราใช้เนื้อหมูเยอะเช่นประมาณหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลครึ่งเนี่ย เราก็สามารถใช้กะทิ สองร้อยห้าสิบซีซี เพราะขึ้นอยู่กับปริมาณหมูค่ะเราจะหมักให้มันฉ่ำเข้าเนื้ออร่อยอร่อยกันไปเลยค่ะเห็นไหมคะ น้ำหมักสะเต๊ะของป้าป้อมสีเหลืองสวยงามกำลังดีแต่ในความเหลืองนั้นมีความเข้มข้นด้วยเข้มข้นของเครื่องแกงของหัวกะทิที่เราใส่ลงไปได้ความหอมของเครื่องแกงผงกะหรี่ทั้งหมดแล้วคราวนี้เราก็มาปรุงรสเพิ่มง่ายๆเลยค่ะเกลือแค่นั้นเองใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะกะให้พอเค็มโดยปกติแล้วป้าป้อมจะทำตัวเนื้อหมูสะเต๊ะเนี่ยให้มันอร่อยด้วยตัวมันเองน้ำจิ้มและอาจารย์เป็นแค่ตัวแถมเพื่อเสริมให้หมูสะเต๊ะอร่อยขึ้นแต่ถ้าไม่จิ้มก็ต้องอร่อยนะคะเอาละค่ะเราใส่หมูที่หั่นไว้ลงไปหมัก หมักหมูพักไว้แล้วนะคะเรามาทำน้ำอาจาดกันเพราะเราต้องการให้น้ำอาจาดเย็นในระหว่างนี้เนื่องจากน้ำอาจาดจะไปราดลงบนผักสดไงคะถ้ามันร้อนผักของเราก็เหี่ยวเฉาหมดใช่ไหมคะขั้นตอนง่ายๆของการทำอาจาดนั่นก็คือป้าป้อมใช้น้ำตาลทรายเท่าๆกับน้ำส้มสายชูแล้วก็แตะเกลือป่นลงไปคนให้เข้ากันนะคะและปล่อยให้เขาเดือดสัก หนึ่งถึงสอง นาทีเป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ น้ำอาจาดเดือดแล้วนะคะเราปิดไฟพักเขาไว้ให้เย็นค่ะ คราวนี้เราก็จะหันมาทำน้ำจิ้มสะเต๊ะกันน้ำจิ้มสะเต๊ะนะคะป้าป้อมช้อนกะทิด้านบนอีกนั่นแหละมาปล่อยทิ้งไว้ให้เขาแตกมันระหว่างที่รอกะทิแตกมันนะคะป้าป้อมจะมาอธิบายว่าน้ำจิ้มสะเต๊ะเราทำอย่างไร ป้าป้อมมีตัวเลือกให้สองอย่างค่ะ เราจะใช้เครื่องแกงเผ็ดก็ได้ แต่ถ้าอยากจะให้หอมยิ่งขึ้นนะคะ ใช้เครื่องแกงมัสมั่นค่ะ มัสมั่นจะมีกลิ่นเครื่องเทศแรงกว่าหน่อย แต่แกงเผ็ดเราสามารถเพิ่มลูกผักชียี่หร่าป่นลงไปได้อีกค่ะ ตอนนี้นะคะ กะทิของป้าป้อมแตกมันแล้ว วันนี้ป้าป้อมเลือกใช้น้ำพริกแกงมัสมั่นค่ะ เงาขึ้นสวยเลยค่ะ พอน้ำพริกลงไปเนี่ย อย่างเคยค่ะ การผัดเครื่องแกงของป้าป้อมเนี่ย ป้าป้อมต้องใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลมะพร้าวที่ใส่เนี่ยนะคะ ครั้งนี้จะค่อนข้างมากกว่าการผัดเครื่องแกงธรรมดา เพราะว่าน้ำจิ้มสะเต๊ะจะออกเค็มและหวานค่ะ จำไว้อีกอย่างนะคะ ป้าป้อมผัดเครื่องแกงที่ไฟกลาง การผัดเครื่องแกงที่ไฟแรงเกินไป มันจะทำให้เครื่องแกงไหม้และขมค่ะ เห็นไหมคะ เงาขึ้นสวยงาม เติมกะทิลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ พอเดือดแล้ว ป้าป้อมก็จะลดไฟลงค่ะ ก่อนจะทิ้งและเคี่ยวต่อไปนะคะ ป้าป้อมขอใส่ถั่วลิสงบดค่ะ สังเกตไหมคะว่าน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะเนี่ยเขาจะเป็นข้นๆ ข้นมาจากถั่วลิสงบดนี่เองค่ะ แต่เตือนไว้ก่อนนะคะ อย่าใส่มากเกินไปและอย่าตกใจว่าน้ำจิ้มมันใส เพราะเมื่อถั่วสุกและถั่วอืด น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะของเราก็จะข้นเองค่ะ ป้าป้อมเคี่ยวไฟอ่อนไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ ป้าป้อมว่าถั่วของป้าป้อมสุกใช้ได้แล้ว คราวนี้เราก็มาชิมกันค่ะ อืม ความหวานที่ป้าป้อมใส่ไว้แล้วนะคะ มันเกือบจะได้และอีกนิดเดียว ป้าป้อมจะใส่หวานลงไปก่อน อีกนิดเดียวเท่านั้น สำหรับน้ำจิ้มสะเต๊ะเนี่ย ป้าป้อมจะไม่ใช้น้ำปลานะคะ ป้าป้อมไม่อยากให้มีกลิ่นของน้ำปลาไปรบกวนเครื่องเทศในหมูสะเต๊ะค่ะ ป้าป้อมใช้เกลือ รอให้เดือดเบาๆอีกครั้งหนึ่งก็ปิดไฟได้ค่ะ คราวนี้ก็มาถึงพระเอกของเรา นั่นก็คือตัวหมูสะเต๊ะ ป้าป้อมหมักทิ้งไว้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นาที ถ้าสังเกตเห็นตอนต้น ตอนที่เราหมักมันจะมีน้ำกะทินองๆอยู่ ตอนนี้หายไปหมดเลย ป้าป้อมมีวิธีเสียบหมูสะเต๊ะในแบบของป้าป้อม ป้าป้อมไม่ชอบให้หมูบางจนแข็ง ป้าป้อมใช้วิธีนี้ค่ะ ดูนะคะ ป้าป้อมเสียบแล้วหมุนไม้ไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ การเสียบแล้วหมุนไม้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะทำให้หมูสะเต๊ะมีความหนาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะป้าป้อม เสียบไม้เรียบร้อยแล้ว สงสัยไหมว่าทำไมป้าป้อมถึงเรียงลงไปในกล่อง ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่รับประทาน เราก็ไม่ต้องย่างค่ะ ปิดฝา นำเข้าตู้เย็น หรือถ้าอยากเก็บไว้นานหน่อย นำเข้าช่องแข็งยังได้เลยค่ะ เราอยู่คอนโดใช่ไหมคะ บ้านเพื่อนก็คอนโดนะ ต้องมาตั้งเตาปิ้งหมูสะเต๊ะกันเหรอ ไม่ใช่ค่ะ ในคอนโดนะคะ ป้าป้อมจะใช้กระทะค่ะ ป้าป้อมจะทำให้ดูนะคะ อย่าไฟแรงนัก เพราะถ้าแรงสุดเนี่ย หมูจะไหม้ก่อนที่มันจะสุก ป้าป้อมทิ้งกระทะให้ร้อนตามที่ต้องการก่อน วันนี้ป้าป้อมใช้กระทะแบบว่าไม่ติดเป็นกระทะเคลือบนะคะ แต่ถ้าใครใช้กระทะธรรมดาแบนๆก็ได้ค่ะ ใช้น้ำมันพืชนี่แหละค่ะ จุ่มแปรงทาแบบนี้ ให้ไขมันติดบางๆเห็นไหมคะ นี่ ป้าป้อมว่ากระทะของป้าป้อมร้อนระดับหนึ่งแล้ว ป้าป้อมจะเริ่มย่างแล้วนะคะ ป้าป้อมมีอีกเคล็ดลับหนึ่งในระหว่างที่ปิ้ง เรามีกะทิเหลือใช่ไหมคะ เอาแตะๆลงไปบนหมูซะหน่อย หมูเขาจะได้นุ่มชุ่มฉ่ำขึ้นมาอีก เอาแค่พอเหลืองๆแบบนี้ อืม เนื้อหมูของเราหั่นไว้เป็นชิ้นบางๆ ดังนั้นมันก็จะสุกไม่ยากหรอกค่ะ เมื่อเกรียมทั้งสองด้านนะคะ เอาขึ้นใส่จานเลย และถ้าเราจะปิ้งกระทะต่อไป ป้าป้อมแนะนำให้เช็ดก่อน เห็นรอยดำๆนี้ไหมคะ เกิดจากน้ำตาลและน้ำกะทิค่ะ ย่างสะเต๊ะหอมๆเสร็จแล้วเนี่ย เรามาเตรียมตัวรับประทานกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ ความเข้มข้นของถั่วลิสง มันจะทำให้เวลาเราจิ้มเนี่ย น้ำจิ้มจะจับหมูได้ง่าย น่ากินจริงๆเลย ส่วนอาจาดนะคะ ก็อย่างเคยเลยค่ะ ประกอบไปด้วย แตงกวา หัวหอมแดงซอย และพริกชี้ฟ้าแดง ส่วนน้ำอาจาดที่เราทำไว้ตั้งแต่แรก พักจนเย็นแล้ว เราจะนำมาราดบนผัก ที่ป้าไม่ราดน้ำอาจาดทิ้งไว้แต่แรก เพราะว่าข้อแรกป้าป้อมต้องการให้น้ำอาจาดเย็นลงก่อน และข้อสอง ป้าป้อมไม่ต้องการให้ผักคายน้ำมากเกินไป มันจะทำให้อาจาดของเรารสจืดลง และน้ำมันจะเจิ่งนองเต็มถ้วยไปหมดเลยค่ะ และถึงเวลาของเราแล้ว แหม ป้านะ จะเอาไปให้เพื่อนชิมเนี่ย ก็กลัวเสียหน้า ต้องชิมเองซะก่อนค่ะ เห็นไหมคะ ขนาดไม้ของป้าป้อมเนี่ย มันพอเหมาะพอเจาะหมดภายในหนึ่งคำสองคำเล็กๆอะค่ะ จิ้มน้ำจิ้มทีเดียว ตามด้วยอาจารย์ อร่อยสมใจเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ เก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด subscribe ไว้นะคะ เพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ